อาจจะเป็นเศรษฐีฉันจะสิฉันจะสิแน่นอนครับเราจะมาหมุนหมุนหมุนนะครับครั้งนี้นะครับเป็นงวดที่งวดที่เท่าไหร่ครับ งวดที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับงวดที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเพราะว่าวันที่หนึ่งสิงหาวันที่สองสิงหาเป็นวันพระใหญ่นะครับจึงเลื่อนออกมานะครับเป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ครั้งที่เก้าสิบแปดนะครับครั้งที่เก้าสิบแปดที่เราจะให้โชคลาภผู้คนครั้งที่ผ่านมานะครับก็เฮกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกันนะครับศูนย์สามนะครับแล้วก็ศูนย์สามสามศูนย์เนาะแล้วก็ใครเห็นคลิปโชว์ lottery นะครับก็จะเห็นว่าผมก็ให้หกสองด้วยนะครับเดี๋ยวมาทบทวนกันก่อนนะครับใครใครเข้ามาแล้วนะครับช่วยกดแชร์ด้วยนะครับใครดูคลิปนี้ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับใครดูคลิปนี้ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน นะ ครั้งที่ผ่านมานี่เป็นไงครับ ครั้งที่เก้าสิบเจ็ดเนาะ ส่วนใหญ่มาที่ตัวไหนตัวกันมาใกล้ๆเลยครับตัวกันอ่าศูนย์สามนะครับศูนย์สามก็สามศูนย์ไปนะครับคราวนู้นนะครับครั้งที่ผ่านมานะครับก็งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับนี่ก็ตัวกันนะครับอ่าตัวกันศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับอ่า งวดสิบหกมิถุนาก็ออกตัวกันศูนย์สามนะครับศูนย์สามนะครับศูนย์สามตัวกันนะครับตัวกันตัวกันตัวกันและ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับวันที่หนึ่งมิถุนาก็ออกตัวกันนะครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าเห็นไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวกันนะครับส่วนใหญ่เป็นตัวกันและครั้งนี้นะครับครั้งนี้นะครับครั้งที่เก้าสิบแปดนะครับจะออกตัวกันหรือเปล่านะครับจะออกตัวกันหรือเปล่านะครับจะออกตัวกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่รู้นะครับครั้งนี้นะครับผมก็ถวายขนมน้องเพชรกล้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพชรกล้าไม่ว่าเพชรกล้าจะอยู่ใน รูปไหนนะครับหุ่นไหนนะครับหุ่นไหนก็ตามนะครับอยู่ในที่นี้รวมถึงหุ่นดำด้วยนะเพชรกล้านะเพชรกล้าอยู่ในมือพี่นะลูกนะวันวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองตัวล่างออกอะไรสองตัวบนออกไปหรือตามแต่หนูจะให้นะเพชรกล้านะขอตรงๆแม่นๆนะเพชรกล้านะทุกคนรักหนูทุกคนรอคอยเพชรกล้านะลูกนะ พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วเริ่มเลยนะ พร้อมแล้วเริ่มเลยเดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกก่อนนะ เอานะครับ ก้าก้าอยู่ในมือพี่นะลูกนะ ก้ามาดูมานะลูกนะ ผลรัฐบาลไทยนะลูกนะงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะที่เขาเลื่อนออกนะที่เขาเลื่อนออกจากหนึ่งสิงหาคมมาเป็นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะลูกนะ ออกอะไรนะเพชรกล้าออกอะไร ขอตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรกล้านะขอตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรกล้านะ มาแล้วครับลูกแรกมาแล้วครับมาแล้วนะครับลูกแรก มาแล้วครับลูกแรก มาแล้วครับลูกแรกนะ ใครเห็นจะเลขอะไรใครเห็นจะเลขอะไร ลูกแรกมาแล้วครับ เลขนี้ครับ อ่า เลขนี้ครับ เลขนี้นะครับเลขห้านะครับเลขห้าหรือเลขสองนั่นเองเอาละเดี๋ยวมาอีกหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวมาอีกหนึ่งลูกนะเดี๋ยวมาอีกหนึ่งลูก เดี๋ยวมาอีกหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวมาอีกหนึ่งลูกพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วมาเลยครับผมพร้อมแล้วมาเลยนะ เพชรกล้าได้ลูกแรกมาแล้วนะลูกนะ ลูกที่สองเลขอะไรลูกหวยวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม รัฐบาลไทยนะลูกนะ รัฐบาลไทย วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้วันจันทร์ที่สามสิบกรกฎาคมนี้ออกลายลูกนะขอตรงๆแม่นๆเลยนะลูกนะไม่ต้องกลับไม่ต้องแตะเลยนะลูกนะตรงๆนะเพชรกล้านะมาแล้วครับ อีกลูกมาแล้วครับ มาแล้วครับอีกลูกหนึ่งนะครับมาแล้วครับอีกลูกหนึ่งนะครับ นะครับใครอยากเห็นแชร์ไปเลยครับใครอยากเห็นแชร์ไปเลยครับและลูกที่สองก็คือลูกก็คือเลขนี้ครับ เลขนี้ครับนี่คือเลขนี้อ่ะเราสลับที่กันก่อนนะครับ นะครับลูกแรกนะครับได้เลขห้าลูกที่สองได้เลขหนึ่งนะครับลูกที่สองได้เลขหนึ่งนะอ่า อ่า นะครับ นะครับเราได้มาแล้วนะครับเราได้มาแล้วนะครับ เอาละครับก็ได้มาแล้วนะครับห้าหนึ่งนะครับได้มาแล้วห้าหนึ่งแต่อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นต้องไปดูว่าทอฝันนะครับจะตีความว่าอย่างไรเพราะอย่าลืมนะครับคราวที่แล้วเนี่ยหมุนได้หกสี่ก็จริงนะครับแต่ตีความทั้งหมดทั้งมวลเป็นเลขกัน ออกมาเป็นศูนย์สามนะครับออกมาเป็นศูนย์สามสามศูนย์นะครั้งนี้นะครับอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าทอฝันตีความเป็นเลขอะไรนะครับดูว่าทอฝันตีความเป็นเลขอะไรนะครับดูว่าทอฝันตีความเป็นเลขอะไรและสิ่งหนึ่งนะครับที่เรานะครับ ถามมานะครับว่าพี่เดย์ห้อยอะไรนะครับทำไมพี่เดย์ถึงมีโชคมีลาภแน่นอนครับที่ผมมีโชคมีมีมีโชคมีลาภที่ผมถูก lottery หกสองนะครับทั้งหมดสิบสองใบก็คือนี่ครับผมห้อยพระพิฆเนศครับนี่ พระพิฆเนศนะครับปางทักทุเศษนะครับหรือปางเศรษฐีหรือปางเศรษฐีนั่นเองนะครับหรือปางเศรษฐีนั่นเององค์นี้เช่าบูชา หนึ่งพัน บาทแต่เราจะได้องค์ข้างในไปนะครับที่ผมเอ่อที่อยู่ข้างในนะครับแต่ว่าผมถูกหวยก็เลยนำกรอบไปล้อมนะครับนำกรอบไปล้อมนะครับอ่าเช่าบูชา หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ว่านจับเงินจับทองนะครับหรือว่านพญาเล็บครุฑว่านพญาเล็บครุฑนี้ก็เช่าบูชาหกร้อยบาทนะครับสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมมีติดตัวไว้เพื่อเสริมโชคลาภและทำให้ผมมีโชคลาภอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งผม มีไว้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นก็ทำให้ผมถูกหวยนะครับถูกทั้งหกสองแล้วถูกทั้งสามศูนย์เลยนะครับสนใจก็โทรไปที่เบอร์ call center ได้นะครับศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หก ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หก ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หกเป็นเบอร์ call center นะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ จัดเก็บปลายทางก็ได้นะครับฟรีค่าจัดส่งนะครับก็จัดเก็บปลายทางก็ได้ครับหรือติดต่อใน inbox ก็ได้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูครับว่า ห้าหนึ่งเนี้ยทอฝันจะตีความว่าอะไรเดี๋ยวติดตามนะครับติดตามติดตามนะครับแล้วก็คราวนี้เราก็ต้องกรีดร่วมกันกรีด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 นะเพชรจ้าเนาะ นะเพชรจ้าเนาะนะเพชรจ้าเนาะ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  เอาละครับเอาละครับห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหมายความว่าอย่างไรนะครับ ช่วงนี้นะครับพอดีทอฝันเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะครับเสียงอาจจะยังไม่ค่อยดีพอนะครับแล้วก็ อาจจะพักผ่อนยังไม่เต็มที่ก็กลัวใบหน้าอาจจะยังไม่สดสวยนะครับยังไม่พร้อมนะครับผมก็เลยมานะครับมาพูดแทนทอฝันเลยครับเพราะว่าทอฝันตีความไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งก็หมายความว่านี่ครับงวดที่ห้า ห้าสิบเอ็ดหรือเปล่านะครับงวดที่ห้า ห้าสิบเอ็ดนะครับ ออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับแล้วก็ออกสองสามนะครับหรือ งวดที่ สิบห้านะครับนี่งวดที่สิบห้านะครับออกแปดหนึ่งนะครับแล้วก็บนออกห้าสี่หนึ่งมันก็มีห้าหนึ่งอยู่เห็นไหมครับเนี่ยครับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ ให้แบบชาญฉลาดของน้องเพชรจ้ามากๆเลยนะครับที่ให้เราแบบนี้นะครับให้เราตีความแบบนี้ซึ่งตอนนี้นะครับหลายคนก็ คิดแล้วนะครับจับจ้องแล้วนะครับว่าเอ๊ะ จะเลขกันอะไรและตีความได้อย่างไรนะครับใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วขอหัวใจหนะครับผมอ่าใครพร้อมแล้วแชร์ให้หน่อยนะครับใครพร้อมแล้วแชร์ให้หน่อยพร้อมหรือยังนะครับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับนี่มาหน้าน้องเพชรจ้าเลยนะครับใกล้ๆเลยครับอ่าครั้งที่เก้าสิบแปดนะครับงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับเลื่อนจากวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับมาวันวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเด่นนี้เลยครับเด่นห้าหนึ่ง เด่นห้าหนึ่งก็คือเลขที่หมุนปิงปองนะครับเลขแผงครับห้าเจ็ดนะครับเลขแผงอีกก็เป็น สองเจ็ดนะครับแล้วก็ห้าศูนย์แถวบนเนี่ยครับกาดอกจันไว้เลยกาดอกจันไว้เลยครับก็เป็นเลขเด่นนะครับเลขรองก็คือสี่หนึ่งนะครับแปดหนึ่ง สองสามและสองศูนย์ และแน่นอนครับเลขกันนะครับเลขกันที่หลายคน จับจ้องนะครับจับจ้องเลยครับก็คือห้าหกห้าเก้านะครับห้าหกห้าเก้าแล้วก็เลขห้าห้าแล้วก็เลขห้าห้านะครับอ่า ใครชอบเลขอะไรนะครับใครชอบเลขอะไรนะครับก็จัดไปเลยนะครับนะครับจัดไปเลยนะครับเพจเรานะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดถ้าเห็นคลิปของเราไปอยู่เพจไหนไปอยู่ที่อื่นที่เขาดูดคลิปเราไปแล้วก็มีลิงก์ชวนเล่นการพนันนะครับหรือให้สมัครเล่นการพนัน เพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเราเราสนับสนุนให้เล่น เราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งซื้อ lottery เท่านั้นนะครับห้าหนึ่งนะครับห้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองห้าศูนย์ศูนย์ห้านะเอ๊ะหรือศูนย์จะมาอีกห้าศูนย์ศูนย์ห้านะนี่คือเลขเด่นเลขรองสี่หนึ่งแปดหนึ่งสองสามสองศูนย์และเลขกันห้าหกห้าเก้าแล้วก็ห้าห้านะครับอ่านะครับนะครับแคปไปเลยนะครับแคปไปเลยนะครับแคปไปเลยไปเลยนะครับใครเห็นแคปไปเลยแล้วก็แชร์ไปเลยนะครับส่วนใครนะครับที่นะครับมีโชคมีลาภนะครับหรืออยากจะสนับสนุนเพจเรานะครับช่วยค่าขนมน้องเพชรจ้าช่วยค่ามาลัยช่วยค่าบายศรีต่างๆนะครับก็สามารถที่จะร่วมบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับชื่อบัญชีเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับชื่อบัญชีเพชรกล้าเด็กชายนำโชคเลขที่บัญชีศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่นะครับอ่า นะครับซึ่งเพจของเรานะครับไม่มีนะครับไม่มีการ inbox ไปหาใครแล้วบอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัล สามพัน ห้าพัน และคุณโอนเงินมาให้เราก่อนไม่มีนะครับสันนิษฐานได้ว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับเอาล่ะ งวดนี้นะครับขอให้ทุกคน รวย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 ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับให้ฟันนะครับให้ได้นะครับนะครับให้ได้เลยนะครับทั้ง บาดาลทั้งสวรรค์นะครับแคปไปเลยนะครับแคปไปเลยนะครับให้ทุกคนโชคดีนะครับเป็นกล้าให้คนรวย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 นะลูกนะ รวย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 ครับ